วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันที่ สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อย อ่า พวกเราปสองทับอะไรลูก โรงเรียนอะไรคะ
เทศบาล
เป็นคนเก่งทุกคนใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า วันนี้วิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ สอนโดยคุณครูทนุภาสายทิพย์ กลับไปบ้านไปทำอะไรคะ ไปช่วยงานบ้านนะคะ เช่นทำอะไรคะ วันนี้คุณครูสอนอะไรคะ
พับถุง
พับถุงเท้า ทำได้กันทุกคนหรือยังคะ ไหนใครทำได้ทุกคนแล้วยกมือ เอาละเมื่อทำได้แล้วแน่นอนเลยมาส่งผลงานกันดีกว่า ขอกลุ่มที่สามยืน ส่งผลงานให้เราดูหน่อยสิคะ อ่า ผู้ชมรอดูนะคะ อ่า มามาวางเลยค่ะ อ่า มาวางเลยค่ะ วางเลยจ้า วางเลย อ่า ไปกลับเข้าที่ เดินวนไปทางไหนคะ อ่า วางค่ะ เดินไปค่ะ เร็ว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  อ่า มองกล้องด้วยนะคะ กลุ่มสอง เชิญค่ะ กลุ่มสอง มาเลยค่ะ อ่า วางเลยค่ะ จำให้ได้นะคะ ว่าตัวเองวางตรงไหน เวลากลับไปบ้าน จะได้รู้ว่าวางตรงไหน จะได้หยิบใช้ได้ถูกนะคะ หยิบก็ง่าย หายก็รู้ ดูก็งามตานั่นเองนะคะ กลุ่มสามเชิญเลยค่ะ อ้อมไปค่ะ ยอดเยี่ยม อย่าลืมมองกล้องนะคะ คุณแม่จะได้รู้ว่าใครนะ อ่า เก่งมากเลย เก่งมากเลย ฝีมือของลูกๆนะคะ <laughs> มีคนทำสัญลักษณ์ไว้ด้วย โอเคค่ะ หมดหรือยังจ้า หมดหรือยัง หมดหรือยังนะ หมดแล้วนะคะ อ้าว สำหรับวันนี้นะคะ เอานั่งที่ให้เรียบร้อยเลย เอามีคนมาเติมด้วย เติม เอาวางตรงไหนดี อ้าว ตรงนี้ อ่า สำหรับวันนี้ อ่า บอกทำความเคารพค่ะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ อ่า สวัสดีค่ะ พบกันใน YouTube หน้า บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายหน่อยเร็ว โอเคค่ะ จ้า